น้ำต้มหัวถั่วพู สรรพคุณเป็น ยาบำรุงกำลัง ก็สรรพคุณของถั่วพู ถั่วพู เป็นพืชที่ใช้ประโยชน์ได้ครอบจักรวาล ยอดอ่อนกินได้ ฝักอ่อนกินได้ เมล็ดแก่ก็ต้มกินได้ ทำเป็นเหมือนน้ำเต้าหู้ได้ รากก็เหมือนหัวของถั่วพู เมื่อฝักเขาแก่จนดำ แล้วเราไม่ต้องรดน้ำอีก เราก็ขุดรากหรือหัวถั่วพู มากินได้เหมือนมัน แต่สุดยอดก็คือ เขาคือหนึ่งใน ตัว ยาที่เอาไปทำยาบำรุงกำลัง ถ้าเอาหัวถั่วพูมาหั่นบางๆตากแห้ง แล้วไปต้มกินน้ำชา ก็มีสรรพคุณบำรุงกำลัง แล้วก็ลดไข้ สรรพคุณอย่างอื่นอีกมากมายล้นเหลือ ต้มจิ้มน้ำพริกก็ได้ กินสดก็ได้ เอามาลวกทำยำก็จัดว่าเป็นอาหารรสเลิศ ปลูกทิ้งไว้เยอะๆๆปมของถั่วพูก็เป็น ตุรากปมของเขาดึงไนโตรเจนลงมาบำรุงดิน ก็ ปลูกทิ้งๆขว้างๆหน้าฝนไว้เป็นอาหารสัตว์ก็ได้ มีเกษตรกรบางส่วนเขาปลูกถั่วพู ในพื้นที่โล่งปลูกไปในหลุมเดียวกันกับข้าวโพด ให้ถั่วพูมันไต่ขึ้นต้นข้าวโพดไม่ต้องทำค้างถั่วพู เมื่อมันไต่ขึ้นต้นถั่วข้าวโพดก็ประหยัดค้าง หลักการง่ายๆก็คือล้างถั่วพูล้างหัวถั่วพูหั่นบางแล้วก็ต้มให้น้ำเดือดนานจนกว่าเขาจะนิ่มนิ่มเสร็จก็ปรุงรสด้วย น้ำตาลนิดหน่อยแล้วก็เกลือนิดหน่อยหรือใครจะปรุงรสด้วยน้ำผึ้งก็จะได้สรรพคุณของน้ำผึ้ง ก็ วันนี้ อยากทำอยากกิน ก็รู้สึกว่ากินแล้วก็อร่อยสดชื่นแล้วก็รู้สึกว่า มีแรงมีกำลังมันไม่หอมมากนะมันหอมแบบมันแต่ก็ ไม่เละแบบมันหัวจะแน่นๆกว่ามัน ก็ พอทำเสร็จก็รีบกินอุ่นๆเนาะพอกินอุ่นๆเสร็จตายแล้ว ลืมถ่ายรูปทำคลิป ก็เหลือแค่เนี้ยแค่ในเนี้ยก็โอเค จับมาถ่ายรูปทำคลิป รู้สึกสดชื่น รู้สึก มีแรงเรากินอาหารเป็นยา เราไม่ต้องกินยาเป็นอาหาร อร่อยดี มีประโยชน์